วันนี้โลกสอนให้เรารู้ว่า เราจะต้องตัดสิน และได้คิดชะตาชีวิตของเราเอง เราจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของเรา ล่องลอยเลื่อยเปื่อยไปตามยถากรรม แต่เราจะรู้สึกถึง หนทางและวิธีการที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราสามารถบรรลุถึงความสำเร็จ หรือความหมาย ที่เราปรารถนาได้อย่างแท้จริง จงใช้ความรู้สึกและหัวใจนำทาง มันไม่สำคัญว่า เราเดินมาไกลแค่ไหน สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะไปที่ไหนและเราจะไปสุดทางที่เราปรารถนาได้หรือยัง เราจะถึงเป้าหมายปลายทางที่เราใฝ่ฝันไว้หรือยัง อย่ากลัวการไปปีนขุนเขาที่สูงต่างงาน อย่ากลัวการพิชิตขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ที่มันกำลังท้าทายเราอยู่เบื้องหน้า แต่จงศรัทธากับชีวิตเพื่อจุดประกาย ของหัวใจให้มันลุกโชนขึ้นมันคือช่วงเวลาแห่งวิกฤตของโลก ที่เราจะต้องกลับมาซาบซึ้งกับชีวิตกลับมารักตัวเองกลับมาให้อภัยกับตัวเอง กลับมาเรียนรู้ว่าเราจะต้องลิขิต ชีวิตของเราด้วยตัวเองถึงเวลาแล้ว ที่เราจะกลับมารู้สึก กับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ กลับมาค้นพบความปรารถนาอันแท้จริง ที่เราจะไม่เสียเวลากับการไล่ล่า หรือตก อะไรตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ที่เลวร้าย ที่เรากำลังติดกับอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยมายา กลับมาให้เวลากับชีวิตกลับมาซาบซึ้งและตกผลึกกับหัวใจของเราและเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง เพื่อให้เราได้บรรลุถึงความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงเอาชนะความหวาดกลัวเอาชนะความอ่อนแอและใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา เพื่อเอาชนะมายาในโลก ใช้ชีวิตอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้ตัวเองใช้สัญชาตญาณแห่งการหยั่งรู้เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ นี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนในโลกยุค New Normal เราจะฝ่าข้ามไป ในวิกฤตอันเลวร้ายของการแพร่ระบาดของไวรัสและเราจะเปลี่ยนโลกใหม่ด้วยการลิขิตชีวิตของเราไปพร้อมๆกันนี่คืออนาคตอันยิ่งใหญ่ของ มนุษยชาติทุกคนที่อยู่ในกำมือของพวกเรานั่นเอง